นะ fasting เนี่ยเอาไว้ถ้าใครอยากรู้เดี๋ยววันหลังจะสอนให้เอามารีวิวเรื่อง fasting เอามาอืมเดี๋ยวก่อนนะรีวิวหลายอย่างแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีพูด รีวิวเจมส์มา เจมส์มาเป็นนิยามของคำว่าแบบ คุณชาย เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเป็นเด็กรวย <laughs> คือมีความสุภาพ เป็นผู้ดิบผู้ดีอยู่ใกล้เจมส์มาเราจะรู้สึกว่าตัวเราเองนั้นดูสกปรกและต่ำทราม เราจะรู้สึกถึงความแบบต่างชนชั้นขึ้นมาทันทีโดยที่น้องไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เราจะรู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบนั่งคุกเข่าแล้วก็เสิร์ฟน้ำให้กับเขาเพราะเขาดูเป็นคุณชายอย่างตัวจริงเสียงจริงเลยทีเดียวเจมส์มานะคะก็เป็นอีกคนที่แบบว่าต้องเช็คว่าคุณพ่อคุณแม่อบรมสั่งสอนมาดีมีมารยาทสุภาพแต่น่ารักนะคะล่าสุดไปเจอเขาเพราะว่าเพิ่งไปเล่นรับเชิญเรื่องสองเสน่หาใช่ไหมใช่ที่เล่นกับคิมอะเนาะ อุ้ยน้องเป็นหนุ่มขึ้นมากคือก่อนหน้านี้ในในความรู้สึกแกรู้สึกว่าเจมส์มาดูเด็กกว่านี้แต่วันนั้นเนี่ยโอ้ย หนุ่มเต็มตัวอาจจะด้วยรูปร่างด้วยตอนนี้อกเอิกอะไรตักนี่ฉันดูแบบหื่นเนาะ เอ๊ะทำไมฉันดูสังเกตพระเอกทุกคนฉันดูเน้นหุ่นหืมบ้านางเอกฉันก็ดูลองถามสิว่านางเอกแต่คนเป็นยังไงบ้างอันนี้ถามพระเอกฉันก็เอาเป็นคนดูคนละเอียดอยู่แล้วเนาะ เจมส์มาคือตอนนี้หุ่นก็คือเสียมากเปีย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 หุ่นเขาเนี่ยจะแบบว่า ความแบบด้วยความสูงเพราะฉะนั้นพอเวลาที่เขาแบบมีอกมีเอิกเนี่ยก็ไม่ได้ดูตันดูกำลังดีดูเป็นหนุ่มเต็มตัวพวกเธอได้เลยค่ะลูกขาเจมส์มาได้อะไร <laughs> ก็ไม่เห็นเคยได้ใครเจมส์มาก็คือดีเชื่อว่าสองเสน่หาเนี่ยเจมส์มาน่าจะสร้างความหวั่นไหววิดวิวไว้กับหลายๆคนเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วอืม นี่ทำไมทำไมมันไม่ทำไมไม่ไหลฉันต้องเหนื่อยมานั่งแบบว่าเออกิ้งอันนี้เองตลอด ไม่ไลฟ์นานผอมไปเยอะเธอควรดีใจที่ฉันผอมเธอรู้ป่ะก่อนนี้ฉันอ้วนเหมือนหมีเลยอ่ะจะไม่กล้าออกอากาศเลยอ่ะ ฟ้องคิมดีกว่ารำคาญรำคาญแอบก็ฟ้องคิมฟ้องคิมฟ้องไปเลยนะไม่เคยกลัวนะนี่พูดเลย